อ้าว มันไม่ได้อ่ะ <laughs> มันไม่ได้เนี่ย เออพอพิมพ์แล้วมันไม่ได้อะ อะไรไม่รู้ นี่แล้วกัน อือหือ พอละ กลับบ้านได้ละ อืม เกาะ สู้เกาะเราไม่ได้นะ เกาะเราเทพกว่านะ <laughs> นะ ยังไม่มีอะไรมากนะ หลังจากเสือเกาะอื่นมาพออิ่มนะ ก็เริ่มสร้างเกาะตัวเองนะ เฮ้ย เดี๋ยว อืม รับทันเว้ย ก็ได้ไม้โอ๊กด้วยนะ อ่า ได้นะ นี่คือโคดี นี่คือข้อดีจากการสำรวจเกาะอื่นนะ จะได้ไม้อื่นมาด้วยนะ นะ ได้ต้นอ่อนคนอื่นมาก็คุณก็ขอบคุณมากนะ เขายังไม่รู้ซ้ำผมแอบโดมาเนี่ย ไม่ใช่โดหรอก มันตกอยู่บนพื้นนะ เฮ้ย อะไรตกน้ำวะเมื่อกี้ อะไรตกน้ำอ่ะ อืม อือฮึ มา อันนี้เราก็ต้อง แล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่น่าเบื่อสุดนะ ต้องการขุดหินอีกแล้วนะ ช่วงเวลาที่โคตรน่าเบื่อเลยที่ทุกคนไม่เคยรอคอยนะ เออ ช่างเนี่ย ผมยังไม่ได้ครับเตาเผาเลยนี่ ก็ต้องทำอันนั้นด้วยนี่ เตาเผา ต้องทำถ่านไม้ ว่าไปยังไม่ ยัง ยัง เรายังไม่มีถ่านไม้ใช้เลยนี่ เอาไม้นี่มา ไม้เน่าๆไม่อยากใช้เท่าไหร่ เออ ใส่ไป เยอะไป สักสิบอันพอ พออย่างนี้เราก็จะได้ เราจะได้ถ่านไม้มานะครับ เออ ถ่านไม้ ซึ่ง ประโยชน์มาก อืม อืม ถ่านไม้ ถ่านไม้ เดี๋ยวเราไปหมดผมจะยัดอันนี้เข้าไปแทน เจ็ดอัน ประมาณหกอันนะ อืม ห้าอัน <laughs> เออ ได้ละ รอไปรอมันเผา ครับแพ็คแล้วนะจากแพ็คอันเก่าเราพังเรียบร้อยนะ มันได้ไปสู่สุคติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เอ่อ ตอนนี้ ในคลิปผมจะปล่อยมันไม่มีคำพูดไม่ได้นะ จะเอามาอาจจะน่าเบื่อนะ ต้องพูดตลอดเวลานะ ซึ่ง <laughs> เมื่อยปากมากตอนนี้ เอ่อ นี่คือนี่คือผมอัพด้วยนะ ผมตั้งโปรแกรมไว้แล้วก็พอเวลาปุ๊บมันก็จะมันก็จะอัพคลิปต่อไปเลยนะ มันผมต้องตั้งให้มันเป็นอัตโนมัตินะ ก็เลยเหนื่อยหน่อยผมเนี่ย อืมอืม อืม ถามผมรออะไรอ่ะผมรอนี่มันตกนะฮะ ไม้โอ๊กอยากได้ไม้มันสวยดีอ่ะผมชอบไม้โอ๊ก อืมรอมันรอไม้โอ๊กตก จุบ อืม อือหือสุดนู่นเลยนี่ ว้าว จะตกไหมเนี่ย อืมตกไหม อืมไม่ตกแฮะ อืมอืมอืม อืมจะตกไหม ผมว่าไม่ไม่น่าตกไปแหละ อ๋อยังมีอีกอันนี่ อ่าเสียดายนะเนี่ยมันไม่ตกอ่ะ เราจะปลูกไม้สักอีกชนิดนึงเลยนะฮะไม้โอ๊กกับไม้เจ้านี่ อืม สรุปผมว่าไม่น่าจะไม่ตกแล้วแหละ ก็เพิ่มไปเลยสักอันนึง แล้วก็ตั้งอันนี้เพิ่มด้วยบล็อกดิน ตั้งอะไรดีวะเอากลางเกาะเลยแล้วกัน ไม้ เอ๊ะมีแล้วนี่ ไม้ขาวปลูกไม้ขาวด้วยแล้วกันนะ ไม้ขาวด้วยไปสร้างบ้านสวยๆนี่มีอันเดียว ถ้าอันนี้ไม่ตกแน่นอนคือจบนะ <laughs> จบเลย แน่ โอ้ยเหนื่อย สักครู่นะขอเช็คเลยแป๊บนึง มืดแล้วนี่เอาจะมืดอีกแล้วเฮ้ยแตงโมแตงโม ถ้ามันอย่างนี้มาก็ต้องรีบต้องต้องรีบทุบมันนะ เพราะมันจะได้ โตต่อไปนะโตกันมันจะได้โตไปเรื่อยๆนะ อ่า โอเคเลยเอออย่างเงี้ยเก็บไว้ไว้กิน ผมไม่แนะนำไม่กินเลยนะเอาไปขายซะดีกว่านะให้ดีนะ ปัญหาคือผมไม่รู้ว่าต้องขายที่ไหนไง หา shop ไม่เจอ แล้วแอดมินเขาไม่ได้สร้าง shop ว่ะ เดี๋ยวค่อยไปหาดูอีกทีแล้วนะว่างๆผมค่อยไปเดินหาเอา อืมฮึอืมฮึกดให้มันแตกเลยนะ ขุดอย่างนี้ต้องเอาให้คุ้มไม่งั้นต่อไปผมอาจจะมีบอกผมอาจจะขี้เกียจขุดนะฮะ อืม อยากได้ hopper จังเลย ใครก็ได้บริจาคให้ผมดี <laughs> hopper อยากได้ hopper ใครมีเหล็กก็ขอหน่อย กล่องกู craft เองเดี๋ยว ใช้ได้อีกหกครั้ง อืม แต่หินได้ไม่ครบหกนะ <laughs> เราอะโดนโดน หินโดนลาวากินไปบางก้อน อืม ชึบ อืมอืมสักครู่นะ ขอดูเวลาละขอดูเวลาหนึ่งนะ เวลานี้บางกี่โมงแล้วนะ อ๋อ นี่หกโมงครึ่งแล้ววะ ยังอัดยังอัดได้ เออ ไม่ ตกน้ำไปแล้ว ข้างหลังขุดตรงฐานอย่าไม่ขุดด้านบนนะ เนี่ยมันเสี่ยงตกน้ำอย่างที่สองมันเสี่ยงตกอันนี้นะ มันจะหายไปเลยนะ ถ้ามัน ถ้ามันโดนตรงนั้น อืม อ้าว โตแล้วนี่ อันนี้ก็โตแล้ว อืม โตไวมาก ไม่เป็นไรค่อยขุด ต้องขุดกลางวันนะ ตัดไม้กลางวัน ผมจะชอบตัดไม้กลางวันมากกว่านะ คือเวลาดูของมัน drop นะ กลางคืนมันดูยากนะ มันมืดนะฮะ งาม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  มา จึม เฮ้ย ของเขาอยู่นี่ ปักไฟไว้ด้วย เดี๋ยวถ้าฝนตกผมอาจจะหยุดอัพ <laughs> ผมผมอาจจะหยุดเล่นไปสักพักนะ รอให้ฝนมันหายดีกว่า เพราะไอแมปอย่างเงี้ยมันฝนฝนก็ตก ผมก็ ไม่ <laughs> ใช่ดิฝนมันจะตกตกหายหายนะ อืม อืม ข้าวเหรอ ไม่ทำอะไรดีวะอันเดียวเนี่ย อืม มันมึง <laughs> ให้เมล็ดข้าวน่าจะดีกว่าเยอะนะเนี่ย เหตุต้องสร้างห้องมืดไว้นะ เสี่ยง monster เกิดได้ดิ เดี๋ยวอาจจะมีบางคลิปผมอาจจะสร้าง เออ บาง part อาจจะผมอาจจะสร้าง Vortex Tower นะ เครื่องผลิต monster ขนาดจิ๋วนะ Vortex Tower คิดค้นโดยใครก็ไม่รู้นะ แต่ผมดูของพี่ลิวี่เขามานะฮะ อืม อืม อืมฮึ ไม่มีใครรู้วะ โอ้ย หืม ไอ เอส มาขายของที่เอาไปดูไปดูแป๊บนึงนะขอเสิร์ฟแป๊บนึงนะ ขออนุญาตเสือก อ๋อขายของเหรอ อืม ขายของได้เหรอวะ อ้อยฟรี ที่ขุดหินยี่สิบอัน เมล็ดข้าว เดี๋ยวเดี๋ยวขอเมล็ดข้าวหน่อย เขาจะให้ผมไหมนะไม่รู้นะ อืม เมล็ดข้าวเมล็ดข้าว เมล็ดข้าว เมล็ดข้าว เมล็ดข้าวไม่มีเหรอ อ้อยเอ้ยอ้อยผมปลูกเองก็ได้ อยากได้เมล็ดข้าว เนี่ยไปแหละ อืมผมว่าจะได้เมล็ดข้าวดิข้าวนี่ปลูกง่ายโตเร็วนะครับ ข้อดีของมันเลย อืมอืมอืม ข้าวที่ขุดหินก่อนหมดแล้ว ผมต้องขยายพื้นที่กว้างในการที่จะสร้าง Protect Tower เนี่ย กินพื้นที่มากนะฮะ กินพื้นที่จริงต้องสร้างพื้นที่กว้างมากประมาณนี้ ตั้งหลักไว้เลยนะยี่สิบคูณยี่สิบอ่ะพื้นที่นะตั้งมาเลย ซึ่งคงอีกนานนะกว่าผมจะไปถึง <laughs> จุดนั้น ก็คือไม่แน่สักว่าจะ remap ก่อนได้นะฮะ อ่า เฮ้ยพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ตึงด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 ึง อ่า กูจะเอาอันนี้คุมเกาะให้แม่งให้หมดเลย อืม ผมขอถามท่านผู้ชมหน่อยนะครับเนื่องจากว่านะ เวลาผมอัพคลิปเนี่ยช่วงนี้มันคลิปชัดขึ้นหรือเปล่านะขอถามเนื่องจากว่าผมเล่นแบบเต็มเต็มหน้าจอนะเล่นแบบ ปรับขนาดหน้าจอที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะฮะ ว่า <laughs> นะครับคือความละเอียดมันจะได้เพิ่มขึ้นนะเวลาอัพคลิปประมาณเนี้ย ผมขอถามหน่อยว่าคลิปชัดขึ้นหรือเปล่านะถามตรงๆนะคอมเมนต์มาด้วยนะผมอยากรู้จริงๆว่าคลิปชัดขึ้นไหม คือผมดูแล้วผมแบบว่านะ แต่ผมนะผมว่ามันชัดขึ้นนะ แต่ช่วยคอมเมนต์อีกทีนะผมอาจจะผมอาจจะดูแบบว่าเบลอๆนิดนึง ผมอาจจะดูแบบว่ายังไงนะ ผมบอกไม่ถูกอ่ะเออดูไม่ออกมาของตัวเองนะ ช่วยดูได้นะ <laughs> ว่าคลิปผมชัดขึ้นหรือเปล่านะถ้าชัดขึ้นก็เออดีเลยนะจะได้อัพแบบนี้ตลอด แต่ถ้าชัดกว่านี้คงยากนะครับ เนื่องจากว่าจอของผมมันไม่ใช่จอ เอช ดี นะฮะ ก็คือว่าต้องรอซื้อจอคอมใหม่เลย ขนมปังนี่กินได้ไหมนะ อืม นะครับ ได้ถ่านแล้ว ถ่านนี้ไปทำอะไร คล้ายหมดเลย นายเกิดมาเพื่อการนี้เจ้าโค เอ้ยเจ้าชาโค อืมอืมอืม บ้า โอ้มาคราวนี้คงจะต้องจบคลิปแล้วแหละ นะ ได้เลย โอ้ยเหนื่อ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 ยเฮ้ย <laughs> ปิดท้ายของคุณอีกสักอัน อือ นี่ เฮ้ย วางไม่ได้ วางไหนดี นี่ เฮ้ย อ้าว ไอ้เหี้ย เออ